ดูสิใหญ่โตมโหฬาร ถ้าทางจะเป็นแฝดแน่ๆเลย
ลักษณะสงสัยจะแฝดเจ็ดแต่พ่อมึง
<laughs> ตายตายพูดแล้วเหมือนโกหก
ทำไมเหรอ
ท้องใหญ่ใกล้จะคลอดแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร บ้านช่องห้องหออยู่แห่งหนตำบลใด จะได้ไปสู่ขอเข้าตามตรอกออกตามประตูให้ถูกต้องเรามาหลบซ่อนตัวอยู่กลางป่ากลางไพรแห่งนี้มานานแล้วนะ
จ้ะ
บอกมนตรีได้ไหมจ๊ะ
ฉันขอโทษด้วย ที่ฉันไม่ได้บอกพี่
ถามหลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมบอกสักที
ก็เพราะว่าฉันกลัวที่ฉันต้องมาอยู่ที่นี่เพราะมีภัยหลบลี้หนีภัยมาความจริงแล้วฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ฉันคือราชธิดา นามว่า มนทิรา เป็นพระคณิษฐาของเสด็จพี่มนเทียนทอง
สร้างความตกใจกับ
พ่อมือ พ่อมือเป็นอะไรเล่านี่มีเมียเป็นเจ้าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้
จับจับ
แกจำกฎของฉันไว้นะ ห้ามแตะเนื้อต้องตัวน้องสาวของฉัน ถ้าถูกมือตัดมือ ถูกแขนตัดแขน ถูกขาตัดขา ถูกไอ้นั่นตัดไอ้นั่น
ผัวจ๋า
ตัดเฟ้
ทำไมต้องหนีกันขนาดนี้เล่า
โอ้
ฮะ
เป็นขันทีแล้ว เออ คือพระคือมนทิลามนทิลาเป็นพระคณิษฐามนเทียนทอง
ใช่แล้วขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกเพราะฉันก็ไม่มั่นใจแต่ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าพี่น่ะเป็นคนดีและที่สำคัญเป็นพ่อของลูกฉันด้วยนี่มาดูซิมาดูซิเดี๋ยวดูนะว่าคลอดออกมาแล้วน่าจะเหมือนพ่อหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไปหาถ้าคลอดปุ๊บนะพาไปหาเจ้าพี่ก่อนคนแรกเลย นะเจ้าพี่จะได้ดีใจว่ามีน้องเขยหน้าตาหล่อหล่อแล้วก็เป็นคนดีด้วยเจ้าพี่ต้องปูนบำเหน็จรางวัลให้แน่นอนเลย
เออ
เป็นอะไรอ่ะ
คือ ก่อนที่จะเข้าเมืองไปหาพี่ชายของมน
มนทิรา
มนทิลา เอาเป็นว่าเราคลอดลูกก่อนเอาไว้ลูกของเราคลอดเมื่อไหร่เราค่อยพาเข้าไปในเมืองดีไหมจ๊ะมนทิลาจ๊ะไม่คะ
ไม่ไปตอนนี้เลยเหรอ
เดินทางตอนนี้เห็นทีจะอันตรายนะ ผู้หญิงตั้งครรภ์แก่เขาไม่ให้เดินทางไปไหนไกล
จริงเหรอ
นี่นั่งก่อนนั่งก่อนมนทิลานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยดีใจเหลือเกินโอ้ยนี่มนทิลารู้ไหม พี่เนี่ยนะ พี่เนี่ยเป็นลิเกเก่า
เป็นลิเกเก่าเหรอ
อ่า เป็นลิเกเก่าเลยพี่เนี่ยพี่มนพี่มนตรีเนี่ยร้องลิเกได้
ร้องลิเกได้ด้วยเหรอ
อยากร้องลิเกเป็นไหมล่ะจ้ามนทิลา
อยู่ในวังดูแต่ละครดูแต่โขนฉันอยากดูลิเกบ้างอันว่าสอนสอนร้องบ้างได้ไหม
ไม่ผิดคนแล้วตอนนี้เป็นครูเป็นครูสอนลิเกมาสามสี่จังหวัดแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงจ้า
มีคนนับถือด้วย
จ้า เอ๊ะเหมือนชมชมที่ทีเหมือนด่ายังไงก็ไม่รู้
ชมชม
ชม
ชม
อยากร้องลิเกเป็นไหม
อยากร้องจัง
เดี๋ยวจะสอนร้องร้องแบบลิเกหอมหวนสอง แล้วเราขำแต่กับพวกเรา เดี๋ยวจะสอนร้องนะร้องตามเลยเดี๋ยวจะสอนทีละวรรคเลย
จ้ะ
หัวหอมเอ้ยหอมหวน ลองร้องสิ ตายเลย แม่คุณเอ้ย ไม่น่าเป็นครูสอนเด็กได้เลย ร้องสปีดคีย์ขนาดนี้
โดนต่ำโดนสูงไง
โดทำโดสูงนะเดี๋ยว หัวหอมเอ้ย หอมหวน ว่าหอมยี หอมยวน หอมเข้าไปกวนลำไส้
หอมเขาไปกวน ลำไส้
ถ้าได้ท่า ได้ที
ถ้าได้ ท่า ได้ที
แล้วพี่ จะหนี น้องไป
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
มันเป็นกลอน มันเป็นกลอนของเก่าแก่ไม่ได้หนีไปไหนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก่อนเก่าของหอมหวนสองเลยเนาะ
ของหอมหวนสอง
แล้วพี่จะหนีน้องไป
เออลองลองสิลองเต็มสิว่าหอมเอ้ยหอมหวน เนี่ยทำทำเสร็จไหมเอ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ๋ทำซะน่าเกลียดเชียว มันเป็นนาสิกขึ้นจมูกจ้ะจ้าว่าหอมเอ้ยหอมหวน ร้องคนเดียวเลย
หอมเอ้ยหอมหวน
เดี๋ยวสอนทำบทด้วยสอนทำบทนะสอนทำบทนะสอนทำบทนะว่าหอมเอ้ยหอมหวน
สอนทำบทด้วยอ๋อ ว่าหอมเอ้ หอมหวน
ว่าหอมอีหอมยวน
นี่นะ ว่าหอมยี หอมยวน
หอมเข้าไปกวนลำไส้
หอมเข้าไปกวนลำไส้
ถ้าได้ท่าได้ท
ถ้าได้ท่าได้ที
ี แล้วพี่จะมีน้องไป
แล้วพี่จะหนีน้องไปไหนล่ะ
อันนี้หนี มันเป็นที่ท่าของลิเกมันต้องมีก้าวหน้าก้าวหลังเขาเรียกภาษาท่าก้าวหน้าถอยหลัง
ก็รู้ทำไม ทำไมพี่ถึงก้าวหลังเรา ฮะไม่ก้าวหน้าเลย
พี่เป็นลิเกกระทืบเท้าหลัง
ไม่เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลองทำใหม่นะ
เอา เอาลองนะลองทำเองนะลองทำ
ว่าหอมเอ้ยหอมหวน
หอม เออ
หอมยี่หอมยวน หอมจนกวน
ดูความเจ้าเล่ห์ของเขาฮะกำลังจะหนีเมียเข้าไป
ลำไส้ ดีนะ ถ้าได้ท่า
ก็กูว่าจะผิดสัญญากับเพื่อนนะกำลังจะหนีหนี
พี่
หนี หนี
จะหนี น้อง
คนนี้หนีแล้วครับ